สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามค่ำพี่น้องเอ้ยเพื่อสุขุสุขคน
โอ้ยอย่าลุกกันสิแม่
น้องลีดมาโหดพักซอยมานี่ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเปิดดีๆลูก
ไม่โทรศัพท์ เนี่ยตกนะ
มีปอนใช้ทุงอันนี้เลย อืม
เนี่ยกบได้ไหมน่ะมันตกน่ะ
ขายดีๆขายดีๆเปิดดีๆลูกมันจะข่าวง่ายนิด
ให้หมดเธอ
ขายไหนไหน
ให้อะไรให้หมดเป็น
น้องเนยก็ดีใจเอื้อยมากเลยว่าแซวแซวอยู่
ระวังมันอยู่ตรงไหน
บ่แล้วบ่ได้โฮสอัน
อืมถ้าวางแผนบ่
คอยโพสจะพักกิน
นี้นั่นโฮสนะพัก
พักกิน
เอ้าเอ้ยมิวเล็บยังยัง
มีจักบัวมีหลายบัวอยู่คือว่ามีมีอีกบัวหนึ่งได้เนย
ไม่เห็นจ้า
ยังว่ามันหูตัก
เอาชูเป็นผู้ตักซะ
มันสีตักอะไรมิว
เออเอา
โอ้ยไปเล็บยาวเลยมาแกะนี่นี่ แย่ เอมี่ เนย อามาคุณนายคุณนาย
เหยียบมาเครือมันน่ะ
เหยียบบักเหยียบมันบักอื้อข่อยซ่า
เหยียบเร็ว
ใส่
ว่ามันก็พูด
มันกระโพดก็เก็บไปแล้วมันยังอ่อนอยู่
อ้าวยังอ่อนติ
ยังพันแก่คัก อ้าวบักหามไปเลยได้เนยโอ้ไปแล้วผู้ ย่างไปเลยน้อง
ของชวนโลกเออของอันโลกเลยเนย ไม่เลี้ยงเลยกินหมดแตง
อ่ะ หาเบิ้งสมัครหน่อยมัน
ไม่ได้ฉีดนะคะ
บ่บ่บ่ได้ฉีดแต่หึงเลย มาพี่ลูกมาพี่มา
ลองมาคมเด้อ
มาลูก มามันคมนี่แต่หมากคมบางหมากก็มาพี่มา
ขนาดยาวบุคมขนาดยาวขนาดยาวบุคมขนาดกลมคม อ่ะขนาดกลมเนี่ยบุคม เออเด้อเด้อคนละพิษ
น้องเนยน่ะตั้งให้ไผน้องเนยน่ะตั้งให้อลีดเออตั้งขึ้นมาแต่น้องอลีดเป็นผู้โฮส อ่ะมื้อนี้มีสองสาวมาโฮสพักซอยสองสาวใหญ่
สองสาวใหญ่
สองสาว
ระวังตกเด้อนั่นเด้อ
เออ
ต้องแล้วกูได้เลิกก็เคยลงแหละ
เออเขาแหงหูจักมิวเอ้ย
ห้าลิน้ำห้าห้าห้าโฮสเลยห้าลิน้ำเด้อพี่น้ำ
โอ้
โอ้โหเอ็นบางแนวลมๆชาวซีหลินอยู่
เออ
โอ้ย
อ้าวบักฮามบิดบักเล่นน้อยเล่นนะบัดนี้
เออได้ยาก
เออเออถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะ
กัดรถลูกกัดรถ
ลิดไง อือลิดไงอือลิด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  ไปหดสวนไหนเออหลีไปหดสวนไปไปไป
เออ น้องเนยดีใจบ่เออหลีมาหดสวนซอย
ดีใจดีใจไปใจหดบันไดได้ตัก
ดีใจ
ดีใจได้รถไฟฟ้า
ยังสั่นอยู่พี่น้องน้องเนยนะ หดแล้วเฮ็ดหดเบิดหั้นแล้ว
ไปทำอะไรติดอ่ะเอาเรือมาเห็น
มากินเนี่ย
บ่ฮดโหลด
อืม
เอาหน่อยเอามาของเรานะคมเยอะ
บอก
ทางนี้ก็มัน บ่ค่อยดกปานใด
บัดบัดทำมาบัดเฮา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  เฮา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 โฮมไว้เฮา เฮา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 กับโฮมคือกันก็ไม่ใช่ยังห้าสี่หยอดกระปุก
อืม
ห้าสี่ห้าสี่หยอดกระปุกอยู่ ห้าสี่เรืออยู่ไว้ร้อยหนึ่งหยอดกระปุก
อืม
บอกว่า
บ่มีเงิน
อีหยังที่มาจับ
ไอ้อ้ำเดี๋ยวนี้
เขาจะจับเขาลงเงินนับเหมือนนะ
สละอำดอดำเอ
เบิ่งแกมเบิ่งบักข้าวโพดก่อน
ดำ โหดำ ดำโยโย่ ไปคือไปคือแนวที่ก็คือ
วันเสาร์วันอาทิตย์อั่นจะมากินห่อกาบเด้อสุ สิห่อกาบให้กินห่อกาบบักข้าวโพด
แซ่บแซ่บหอบปากหนักนะนะ สละอำดอจี
เมื่อวานบ่ได้เพิ่นหักเข้าไปในนี้
อำดอดำแก่ตรงไหน
มันยังบ่ทันได้แก่ คักว่าจักอาทิตย์หนึ่งจั่งสิเก็บ พอได้ได้กินนี่แหล้ว บ่ปลูกบ่ได้ปลูกหลายเลยบ่ได้ขาย ได้กิน
อีมามี
อื้อ
มามิวเอมิวโทมิว
สองสาวก็เตรียมเล่นน้ำพอแห้งเลย เอาอีก เอาอีก
โอ๊ยเทบอกว่า
หด เด้อมิววันวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าจะออกมาห่อกาบกับข้าวโพดเด้อ คันสุว่าง ว่างตลอด เอามาห่อกาบ
อีจับโหดำ
เอาในสวนนี่แหละสิห่อสู่กันกิน อ่ะ
วางทางทางทะเลเอาใหม่
อืมเอาไป
อะไร
ในล่างในบัวนั่นก็ได้ดีเลย
อย่ามาเลย อ่ะเออลีแล้วไงเตะ ถ้าแกคงไม่ขายนะ
อืมเตรียมโดดน้ำแล้วป้าลุงเอ้ยทางนี้ก็ได้
จะบอกอะไร ไอ้ฮะก็บอกอาบหนาว
เนี่ย เป็นวัดอยู่เกาะเกาะเนี่ย
ถ้าเราบอกอาบได้เฮาเราบอกอาบ เฮาบ่อยากอาบเนาะ
เรื่องหนังเด้อนะเรื่องหนังเด้อไปเด้อ ผักแตงยังบ่ทันโหดบ่หลีดนี่ แตงน้อย น้องหลีดนี่จักสิว่างมาหรือบ่นะน้องหลีดนี่เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ <laughs> อีกแล้วเฮ้ยเธอไปอยู่นำผู้บอกผู้บ่าว
น้ามือนี่นอนเทียงบอก
อันนี้ก็โหดบ่
อืมโหดโหดเบิด
อันนี้ข้าวของยัง
โหดแต่ผักกินนั่นแหละ
ข้าวของป้อมบ่เลย
เออมาผักของป้อม โอ้ยถ้าเพิ่นอุ้มแต่สั่งคือหยังนี่
อีหยังจิเห็นบ่นี่
<laughs> ไปตักเอง อืมๆงามกะ สวัสดีค่ะป้าลุง
สวัสดีค่ะป้าลุง ลุงไปสั่ง
นั่งลง
สระอับสระอับ สระอับสระ
ตัวกับตัวแกงก็มี
เรียนอักตา สุก เอ โทสุก สุกเราไปมาไปเร็วๆฉันบอกให้เธอชอบฉันเข้าใจมา
อืม
เบิ้งอาจากเอ็ดมาจาก เลย
แอปเปิล แครอท
สิแล้วเลยตินี่ ยังบักทั่วยังบ่
ยังถั่วยังครึ่งหนึ่ง
แครอท
ก็ยังครึ่งหนึ่ง
กล้วย
บ่ค่อยอยากงามปลูกอยู่อยู่เฮือนน่ะมิว
สับปะรด
โหเจ็บแต่พักกันนะ
ผักหอมป้อมผักบัว
พักบัว
เอามาม่วง
ปลูกแต่พักบัว
เอามาคารอทหรือมาเงี้ย
ผักหอมป้อมปลูกอยู่
ปลูก
ส้ม
แก่แล้วบ่
อันนี้ได้ใส่ยัง
บักแตงคือกันโหดโลดโหดไปโลดนี่มีมีเข้ามามาหอดพี่ได้มิว พี่พี่มาหอดพี่ต้นเบิดแล้ว
คมมากิน
นี่
เฮ้ย
หัวถั่วซ้ำ
สลัดเกียซอเกีย สลัดเอือสลัดเอือสลัดซอ
เขาแบบชอบเสียงเลย
สลัดเอือซอ
เลือก
สลัดซอเสื้อโอ้ย สลัดอัก
ก็ว่าถือกันนะนี่เออเออเราถือ
สลัดตักตา สลัดอักตาตาเออดีเป็น
บ่บ่เอาเพิ่นอยากได้นะผู้
ป้าไว้นั่น แม่ก็ดีใช่ไหม อ้าวแม่ก็ดี เจลีด
เขาก็หิวมาให้แนวนึงเฮ้ย อยากได้หมักแตงนะมึงนะลิศให้มันซะ ของมันไปถิ่มอยู่ไสซะ บ่มิวแหงเฮ็ดช่อง หิวสองขางเลย ออกแล้วไหมฮัม <laughs>
สลักอัก
อันนี้
สลักอักตักตัก
ใส่บักถั่วครึ่งหนึ่งวะ
อ่ะ
ข้างในเนี่ยโหดนี่เด้อ
เนย
พักว่องก็โหดนี่เด้อ
คนละ
หมดแล้ว
สลักอัก
นี่เนี่ยเพื่อกินหมักสวย
กินโลดกินโลดพากันกินโลด
ไม่ได้อันนะบอกไว้
กรอบกรอบได้บักถั่วกินลองเบิ่งโลดบ่คืออันในตลาดได้ กรอบกรอบ
สลักอัก
เนาะ
ปักปักอีกปัก
ก็
มันกรอบหนาจ้ะ
มันอันนั้นเด้มันคาน
เอียงวะ
ยายาบอก
ดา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 
มันยัง
หัว
เอ้ย
นะจ๊ะ
เอ้า
ทำไมมันเซ็ตแล้ววะ
อะไร
เก็บเด้ มาเร็ว มาเร็วเร็วเน็ตเปียกนี่นี่
บ่บ่
เออ
บ่ก็ได้เนอะลิดบ่ฮดก็ได้อันนั้นน่ะ พุดผักสลัดผู้มาตัวมันสิคมผู้ นี่โยนถิ่มแล้วบัดนี้ลูกข่อยเอ้า
ฮะ เอาแป๊ก
มันกินโลดมาหันน่ะกินโลด
อะไร
พอเรา คนพักสัตว์รัก
กรอบกรอบ กรอบบ่ลิด อืมจิตใจแล้วลงอีกเลย ถ้าฮดแต่นั่นเด้ ฮดแต่อันยาเมาซื่อ
อย่าเมาเนี่ย
อะไรนะ
ว่าไม่หนาว
ยาสูบมันเด้เอามาแช่น้ำแล้วก็มาฮดอืม
เช่น
มันอยากออกทางลาดทางอันนี้มันบ่ออก
<laughs>
เนี่ยมากินในเรื่องหมักถั่วนี่
อืม
มันบ่ลงเด้
น้องหลีกับแฟนเนี่ยอายุห่างกันทำไรบัดนี้ แฟนสิบเจ็ดบ่
ฮะ
แฟนน่ะสิอายุสิบเจ็ดปีบ่
คนอะไรเนี่ย
น้องหลีสิบสี่
มันจะที่แปดเลยแหละเพื่อน
เฉียดเสียเออดี
มันมาเกิดอะไร
นะคะ ได้พักแฟน ถูกแล้วทำเลยเนี่ยกินในเรื่องหมักถั่ว
อืมอืม
คันคันคันเขามาเก็บผัก
ทีนี้มี
อันนี้เขาเด็ดเอาเด็ดเอาเด็ดเอาใบน้อยเอา
ไว้มิ้วตัดไปแน่
อะไรบ่น่ะ
นี่แหละ
พอแล้ว
กรอบบ่ มันกรอบอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ไป
อ่ะนะซาคือ
เขาจะทาย
เอาจิ้มไว้ใกล้ๆหนึ่ง
นี่นะใช้เบิ่งก่อน น้ำถั่ว แต่ละคือดูไปชามถั่ว
เออชิลบมาดิ เมื่อปะ
มาอุ้มมา
อืม ไม่เหยียบไม่บัวไม่เคยเหยียบ
มาหาม มาหาม
ถือ
ถือ
ไป อืมมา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 
ไปไปเบิ่งเอ้ยโหลดน้ำพูเอ้ยสิโดดน้ำอยู่บ่นี่ เออบ่โดด
ออกไม่ได้
เอ้ยลิดได้สิอยู่ลงน้ำแล้วนี่
อ่ะอ่ะอยู่ได้ป่ะเพื่อก็ลีอุ้มนั่งอยู่ เมื่อแรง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 
<laughs> พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ